ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์นิวัฒน์
วันที่ สิบ พฤศจิกายน สองห้าหกแปด แนวทางลาวพัฒนางวดนี้วิ่งรูด ศูนย์ กับ หนึ่ง ฟัน หนึ่ง เจาะ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง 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 ห้า และ หนึ่ง หก ตัวเน้น หนึ่ง เจ็ด ชุด สาม ตัว เก้าศูนย์หก และ แปดหนึ่งเจ็ด
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อาจารย์นิวัฒน์
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ